ภาพของการลงทุนในวันนี้นะครับยังคงจับตาไปที่เรื่องของแนวโน้มสถานการณ์เงินเฟ้อที่ยังคงทรงตัวสูงในหลากหลายประเทศครับแน่นอนว่าตัวเลขที่นักลงทุนทั่วโลกนะครับรวมถึงภาคเศรษฐกิจเฝ้าจับตาก็คือการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐที่จะประกาศตัวเลขกันออกมาในช่วงวันศุกร์นี้แหละครับตัวเลขนี้ถือว่ามีความหมายนะครับแม้ว่าตลาดคาดการณ์กันว่าแนวโน้มเงินเฟ้อน่าจะมีอัตราการเร่งตัวที่ชะลอตัวลงแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับถือว่ายังคงทรงตัวในระดับสูงเงินเฟ้อที่สูงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ธนาคารกลางแต่ละประเทศต้องมีการเร่งรัดในการออกมาตรการทางการเงินเพื่อใช้ในการควบคุมเงินเฟ้อเลยครับหนึ่งในนั้นก็คืออัตราดอกเบี้ยนะครับตอนนี้เองธนาคารกลางหลากหลายประเทศได้มีการทยอยขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งแน่นอนว่าเมื่อขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วในแง่หนึ่งนะครับอาจจะใช้ในการควบคุมเงินเฟ้อได้แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนั้นของเหรียญนะครับถือว่าเป็นปัจจัยที่กระทบต่อภาพเศรษฐกิจภายในประเทศครับวันนี้เองจึงเห็นหลากหลายธนาคารกลางนะครับรัฐบาลแต่ละประเทศเริ่มสรรหาแนวทางอื่นๆเพื่อใช้ในการยับยั้งเงินเฟ้อกันบ้างแล้วล่าสุดนี้เองนะครับก็เป็นธนาคารกลางของทางออสเตรเลียแหละครับที่มีการระบุว่าต้องใช้แนวทางอื่นๆในการควบคุมเงินเฟ้อขณะที่วันนี้เองนะครับกนง.ของไทยนะครับแม้จะมีเรื่องของทิศทางการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในเรื่องของการตรึงอัตราดอกเบี้ยไว้แต่ว่าเสียงเริ่มแตกครับเป็นอัตราการโหวตที่เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างจะก้ำกึ่งกันมากนะครับสี่ต่อสามน่าสังเกตนะครับว่าหลังจากนี้เองเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของไทยอาจจะมีการปรับตัวบวกขึ้นมานะครับเร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้แหละครับ เรื่องดอกเบี้ยนะครับเราไปดูกันที่ต่างประเทศกันก่อนครับวันนี้เองเนี่ยทางคุณแอนโทนีอัลบานิซีนะครับซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลีย ท่านก็เปิดเผยว่ารัฐบาลออสเตรเลียครับจะพิจารณาการใช้นโยบายใหม่ๆนะครับในการรับมือกับแรงกดดันจากการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อและก็อัตราดอกเบี้ยที่สูงมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้เองอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ฉุดรั้งทางด้านเศรษฐกิจ หลังจากที่ อาร์ บี เอ นะครับหรือว่าธนาคารกลางของออสเตรเลียเนี่ยมีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดห้า สู่ระดับร้อยละ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้ เจ็ด มิถุนายนซึ่งตัวเลขนี้มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้นับเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทีเดียวครับเพื่อเป็นการควบคุมเงินเฟ้อ นักวิเคราะห์ก็มีการคาดการณ์ว่า อาร์ บี เอ น่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกหลายครั้งในปีนี้จนถึงปีหน้าเพื่อควบคุมเงินเฟ้อครับ อีกประเทศหนึ่งนะครับธนาคารกลางของอินเดียหรือว่า อาร์ บี ไอ ก็ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยซื้อคืนพันธบัตรร้อยละ ศูนย์จุดห้า สู่ระดับร้อยละ สี่จุดเก้า ครับปัจจัยสำคัญที่ขึ้นครั้งนี้แน่นอนครับเงินเฟ้อภายในประเทศสูงขึ้นจากปัญหาห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นหลังสงครามรัสเซียยูเครน ส่วนในประเทศไทยของเรานะครับช่วงบ่ายๆวันนี้ครับคุณปิติดิษยทัตเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.
ก็ได้มีการแถลงผลการประชุมครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการมีมติ สี่ต่อสาม เสียง จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเสียงก้ำกึ่งกันมากนะครับแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ยังคงให้มีเรื่องนโยบายที่คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีต่อไป สาเหตุสำคัญนะครับที่ทั้งสี่เสียงให้ไว้ก็คือการหนุนอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นต่อเนื่องเลยครับ ส่วนอีกสามเสียงนะครับเห็นว่าจะต้องมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี แต่ว่าที่สุดแล้วนะครับก็เป็นเสียงข้างน้อยนะครับน่าสังเกตว่าในอนาคตข้างหน้านะครับทิศทางดอกเบี้ยจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่มองตรงกันนะครับในระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายอย่างมากในปัจจุบัน ถือว่าจะมีความจำเป็นลดลงนะครับ มุมมองของหลักทรัพย์ต่างๆนะครับนักวิเคราะห์รายแรกที่มีการระบุกันมามาจากทางหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์นะครับประเมินว่าการลงทุนในช่วงนี้ยังมีปัจจัยเสี่ยงอย่างมากนะครับเรื่องของเศรษฐกิจโลกอาจจะมีการชะลอตัวลง หลังจากที่ธนาคารโลกมีการลดเป้า จี ดี พี โลกปีนี้ สู่ร้อยละ สองจุดเก้า จากเดิมที่คาดไว้ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ปัจจัยกระทบก็มาจากสงครามรัสเซียยูเครนที่กระทบต่อราคาน้ำมัน แล้วก็สินค้าแหละครับ มีความกังวลเรื่องการขยายตัวเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อีกหลายปี ดังนั้นควรเน้นการเลือกหุ้นปลอดภัย แล้วก็มีปัจจัยบวกเฉพาะตัว เช่น ไอ วี แอล อมตะ เอ็ม ที ซี ซี พี แอล แล้วก็ โอ เอส พี ครับ ส่วนหลักทรัพย์ทิสโก้นะครับระบุในบทวิเคราะห์ว่าตอนนี้เองเนี่ยแนวโน้มการลงทุนในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้า ยังคงผันผวนสูงครับ พอร์ตการลงทุนต้องหาจังหวะการสะสมในช่วงอ่อนตัว หุ้นเด่นในช่วงนี้นะครับแนะนำ ไอ วี แอล จากกำไรของธุรกิจในสหรัฐที่อยู่ในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ครับ แน่นอนครับปัจจัยการลงทุนในช่วงนี้เราต้องสรรหาหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวครับและปัจจัยภายในประเทศช่วงนี้ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายคนเฝ้าจับตาก็คือการปลดล็อกกัญชากัญชงนะครับในวันที่ เก้า มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้ ปัจจัยในจุดนี้เองนะครับทำให้หุ้นที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของกัญชากัญชงได้รับอานิสงส์เชิงบวกนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเชิงจิตวิทยาในระยะสั้นครับทางผู้เชี่ยวชาญนะครับก็คาดการณ์กันว่าความต้องการกัญชาทางการแพทย์นะครับในระยะอีกเจ็ดปีข้างหน้ามูลค่าตลาดโลกจะสูงกว่า สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวครับ จากการที่ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้จัดให้พืชกัญชาไม่จัดเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับเก้ามิถุนายนซึ่งก็จะมีผลให้ทุกส่วนของกัญชากัญชงไม่เป็นยาเสพติดประเภทห้ายกเว้นสารสกัดที่มี ที เอช ซี เกินกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับข่าวนี้เป็นเซนิเมนต์เชิงบวกนะครับเป็นปัจจัยที่สร้างความคึกคักให้กับหุ้นในกลุ่มที่พัฒนาสินค้าเกี่ยวกับกัญชาและก็กัญชง ล่าสุดนี้เองทางดรสมบูรณ์เอื้อเอื้ออาชญาศัยครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบริษัทกันกุลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนหรือว่ากันกุลนะครับเปิดเผยว่ามูลค่าตลาดกัญชากัญชงนะครับสำหรับการใช้ในการแพทย์เนี่ยปัจจุบันมีมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งในอนาคตอาจจะเติบโตได้หลักปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอีก หกถึงเจ็ด ปีครับซึ่งก็จะทำให้มูลค่าตลาดกัญชากัญชงเติบโตเป็น สามแสน เหรียญสหรัฐในช่วงระยะข้างหน้า กันกุลก็ประกาศนะครับว่ามีเป้าหมายในการผลิตกัญชากัญชง ระดับ medical grade นะครับเพื่อใช้ในการแพทย์ เน้นการปลูกแบบไม่มีการปนเปื้อน แล้วก็ยังมีโปรเจกต์นะครับในการสร้างโรงงานสกัดที่ได้รับมาตรฐานการผลิตยาขั้นสูง โดยคาดว่าพร้อมดำเนินการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ส่วนช่อดอกแห้งนะครับเพื่อใช้ทางการแพทย์ก็มีแผนในการส่งไปต่างประเทศ ในโซนยุโรปและก็อเมริกา หลังจากมีการปลดล็อกช่อดอกที่จะมีผลในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้เช่นกันนะครับ ขณะที่คุณธีระชุติวราพรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทางบมจ. Alpha Division หรือ Alpha X นะครับก็บอกว่าบริษัทเนี่ยได้ร่วมกับพันธมิตรในการเปิด Product Line ขายช่อดอกกัญชา พร้อมทั้งสั่งเครื่องสกัดชุดที่ สอง เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตได้อีกกว่า หนึ่งร้อย เท่า โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มุมมองของนักวิเคราะห์นะครับโนมุระพัฒนสินชี้ว่าปัจจัยในจุดนี้จะเป็นปัจจัยระยะสั้นนะครับอาจจะมีแรงเก็งกำไรในหุ้นที่มีแผนการขยายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชา มีการจำแนกกลุ่มกันมาเป็นแบบนี้เลยนะครับตั้งแต่ต้นน้ำนะครับก็จะมีกันกุล เอส ที เอ กลุ่มกลางน้ำจะมี อาร์ บี เอฟ แล้วก็ ดี โอ ดี รวมถึง เค ดับเบิลยู เอ็ม ครับ และธุรกิจปลายน้ำนะครับจำพวกเครื่องดื่มก็จะมีเซเป้ อิชิ โออิชินะครับแล้วก็มี โอ เอส พี รวมถึงทิปโก้ด้วย ขณะที่บล. ยู บี เค เฮียนประเทศไทยนะครับชี้ว่าการปลดล็อกกัญชาจากการเป็นพืชเสพติดอาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของรายได้ในอนาคต มีการจำแนกกลุ่มนะครับตามวัตถุประสงค์ต่างๆ กลุ่มที่เน้นการปลูกแล้วก็สกัดนะครับก็จะมีกันกุล อาร์ บี เอฟ อี อี เอ็น อาร์ เอฟ นะครับกลุ่มเครื่องดื่ม อิชิ เซเป้ โอ เอส พี ซี บี จี และก็กลุ่มที่เน้นเครื่องสำอางนะครับก็จะมี Kiss Beauty แล้วก็ เจ เค เอ็น ครับ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราทุกช่องทางออนไลน์ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆ ไปจนถึงรายการสดคุณภาพจาก TNN ช่อง สิบหก ครับ